ระเบิดเว้นแล้วสินะโอ้ อ้าว เฮ้ยงั้นฉันใช้พอดีเอ้ย หายมาแล้ว โอ้อย่างนี้ก็สวยเลยครับ ก็สวยไปเลย อะไรกัน ไม่ โอ้ หาเลยเวลาของฉันแล้ว โอ้ฉันคิดไม่ออกด้วยเนอะนี่ดูนี่นะนี่ดูขวดเล่นขึ้น ท่าของนายเนี่ย เออ อ้าวเอ้ยอะไรไปก่อนก็ตายเจ็บตัวตายเอ๊ะ โอ้ยเราไม่มีเรื่องอะไรจะมาทำแบบนี้หรอกไปจัดการพวกเราก่อน อะไรนะ ทีวีแมน เออ โอเค รีบไปแล้ว อุ้ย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 หายที่ไปเลย เฮ้ย โอ้ไม่ดูจีโอ้ยโอ้ยได้แล้ว นี่เอาไปกินในปากเฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมันไส้ขอตบมันดีนึง เฮ้ย เอออะไรคุณแก่ชูนิ้วกลางไปหน่อย easy จังเลยแค่นั้นก็ถึงฐานแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้ยแก เออ เฮ้ยพี่ใหญ่ระวัง เฮ้ยแกเป็นบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ย ได้เวลาแล้วสินะลงมาเดี๋ยวนี้ หา เอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ย เฮ้ยฉันไม่ยอมหรอกนะ ลงมาซะดีดีดี รีบไปเร็ว จิบ อะไรมันเนี่ยไททันคอกแมน เออ เอ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อได้เวลาของผมที่ผมจะได้วางแผนพวกกันแล้ว นี่เดินเจอไปก่อนนะ อ้า นี่ไง แกเต็มตัวตายได้เลยอุ๊ย ไอ เอ๊ะอะไรเอา แข็งเลยเออ เออเพื่อนนำมาแล้ว นี่น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ช่วยเขาได้ โอเค วาง หืม โอเคนะเพื่อน เอา ฮ่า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  มันต้องเอาไปจ้า เดี๋ยวแกดินเจอตายอะไรวะเฮ้ยแก ต้องเจอปืนงั้นต้องเอามาเอาอีกข้างหนึ่งมาเลยแค่นี้แกก็ไม่มีอะไรซึ่ง ต้องเจอปืนไฟ นี่อันนี้ดูดก็มาไป เอาไปอีก ไอ้เจ้าตัวนี้มันน่ารำคาญอยู่เอ้า เฮ้ยทำไมใช้งานไม่ได้อะไรของมันเลย ตายสักที โอ้ เป็นไงบ้าง เฮ้ยใช้แผลสอง โอ้เอ้ยเลย เดี๋ยวเวลาของฉันแล้วที่ฉันจะได้ใจเพื่อแกเตรียมตัวตาย เอออะไรหรอ สวัสดีครับผมผมได้ยินดีที่รับท่านไอ้บ้าเนี่ย โอ้ งั้นโอเค งั้นเนาะเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยงั้นต้องจมเข้าไป เฮ้ยออกมาเฮ้ยนี่นะ เอ้ยละมั้ง นี่ เอาไปกิน อ้าว เอ้ยเอาไปกินเฮ้ยฉันไม่ไหวเลยเอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ โถ่ เฮ้ยแก อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเดี๋ยววะ ใช่ครับ แต่เวลาจะของผมรู้สึกครับ โอ้ระวังด้วย โอ้เอ้ยยังออกมานี่ออกมา เอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องไปแล้ว เอ้ยจะไปไหน นี่นะโอ้เดินเข้าไปโอ้มันดูบ่ เอออย่างนั้นก็เรียกฉันขอไปกันนะ โอ้ โอ้ เยี่ยมเลย ไม่ ไม่เยี่ยมเลยสักนิดเลย